วัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตื่นเช้าแล้วเช้าของวันที่ยี่สิบหกนะคะทุกคน เช้าของวันที่ยี่สิบหกนะคะมื้อเช้าเราตื่นสาย <laughs> เมื่อเช้านี้เราตื่นสายนะคะทุกคน อัน หนูตื่นมาแล้วรอบนึงตอนตีห้าบัดที่นี่ มันมันไม่หยังมันมืดหนูตั้งใจว่าจะมาเบิ่งหมอกบัดที่นี่มันมืด มันไม่มีหยังก็เลยนอนต่อ พอนอนต่อแล้วปุ๊บ แล้วพอหกโมงหกโมงเช้าหกโมงแลงพะนะ ตื่นนอนหกโมงเช้าบัดที่นี่อั่น ลุกมาแล้วปุ๊บไปตื่นแล้วว่าจะพาไปเบิ่งหมอกเด้อว่าซั่น เพิ่นไอ้หนูตื่นขึ้นพอดีเห็นข้อความเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นทักมาตีห้าครึ่ง เพิ่นว่า เดี๋ยวจะพาไปดูหมอกที่อ่าไปรษณีย์นะเพิ่นว่า ท่านี่ก็ลุกปงมันยังขืนเปล่าไปอาบน้ำ ย่างไปไปยืมเตารีดแล้วว่าแต่งตัวแล้วเบิดซุคนแล้วยังแต่หนูผู้เดียวบ่ทันได้อาบน้ำ มื้อเช้าตื่นสายกว่าหมู่ให้ ไอ้ตุ้ยกับปามได้ท่าหนูมื้อเช้าอาบน้ำ ท่าหนูอาบน้ำแต่งตัว เมื่อเช้าเราเช้ากว่าเพื่อนนะคะปกติหนูจะเป็นคนที่แบบว่า ปกติหนูเป็นคนที่อ่าบ่มักให้ไผท่าแล้วก็บ่มักท่าไผ บ่มักให้ไผท่า แต่ว่ามื้อเช้านี้เป็นมื้อที่ ให้ไอ้ตุ้ยกับปามท่าจ้ะยามมื้อเช้าเพราะว่าหนูบ่รู้ว่าเพิ่นจะออกมาแต่เช้าปานนี้ หนูก็เลยตื่นหกโมงเช้าตอนนี้กลับปลุกไว้หกโมงเช้า ก็เลยตื่นหกโมง แล้วก็แต่งตัวแล้วทีหลังหมู่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปดูหมอกนะคะ ตอนนี้ฮอดแล้วแต่ว่าหนูนั่งที่รถหนูพาลง ทุกคนลงรถแล้วนะคะ ทุกคน หนูค่าถ่ายคลิปลงรถ ฮัลโหลแต่ละคน โอ้ยมือถือกูมันอีกล่ะ ฮัลโหลถ่ายคลิปด้วยหน่อย ฮะ
ทางนี่แหละหันหลังไปพุ่นเรื่องนี่สวยบักคักเลย
ถือเอา
ซื้อป่ะ
กล้องไหนเลย นี่
อือคือว่าหาไปทางนู้น
สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวนะครับผมบริเวณตรงไปรษณีย์เขาค้อนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้กำลังชมหมอกหมอกสวยมากนะครับผมเป็นทะเลหมอกนะครับผมลองหันไปดูตากล้อง
สวย ตากล้องก็เลี้ยวมาเห็นกันช่องบางนาที่ล่ะ
อืม
ได้
เห็นแล้วได้อยู่ นี่
นี่
สวยมากเลยนี่
แห่
อยากใส่บาตรเด้พี่น้องเฮ็ดอั่นหลวงพ่อเพิ่นย่างย่างอะมื้ออื่นจั่งใส่บาตรดีกว่า
เมื่อเช้าเราตื่นสวยนะคะทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่บาตรพอดีผมเห็นหลวงพ่อ เพิ่นเพิ่นย่างบิณฑบาตทั่วไปคือบ้านเราเนี่ยพี่น้องนะครับผมก็เลยอยากใส่บาตรเดี๋ยวเป็นมื้ออื่นเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับผม ตื่นแต่เช้าเดะแต่ว่าท่าน้องเคสอยู่
มือสั่น
อืมไม่เถียงกันซื้อ
เพิ่นตื่นแต่เช้าแต่ว่าเพิ่นนอนต่อซื่อก็เลยอั่นสาย ที่แรกว่าสิไปอั่น
เออพอแล้ว
ไป เอ้ย จับนิ่งๆก่อนนะ ที่แรกว่าสิไปจุดชมวิวอั่นหม้องทางพู้นล่ะ แต่ว่ามันสวยแล้วหมอกมันเสียเบิดแล้วพี่น้อง ก็เลยได้มาหม้องนี้แทนครับมาขับรถมาเล่นมาดู
ไม่ได้ตื่นสวยตื่นหกโมงอยู่
ตื่นหกโมงหยังเรานั่งท่าบักโดน
เอาแค่ตื่นทีหลังเพื่อนเฉยๆ
เพิ่นนอนซะมันสำบายซั้นแหล้ว
ไม่รับอีกทีเดียวเนาะ
ทางนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายวิวถ่ายนั่นได้บักหลายล่ะ
อ๋อกระตื่นขึ้นมาเนาะมันมืดคืออยู่ว่ามีหยังเนาะก็กลับเข้าไปนอนต่อ
เอ้า มันมืดก็นั่งท่าตั่วเนาะ เราตื่นแล้วเราสิไปนอนต่อเฮ็ดหยัง ก็รอชมบรรยากาศตั่ว ทางนี้แฮ่งตื่นแต่ตีสี่พู้น เพิ่นนี่นอนแก้ผ้าเฉยอยู่นี่ ก็เลยลุกออกมาทางนอก ลุกออกมาทางนอกสองเที่ย ที่แรกออกมามันมืด ออกมาเที่ยแรกมันมืด ตอนนั้นมันตีประมาณตีห้าพอดีอะ บ่แม่นตีสี่ดอก ตีห้าเป๊ะเป๊ะพอดี ก็เลยมันมืดก็เลยเข้ากลับเข้ามานอนเล่น นอนเล่นพักหนึ่งได้ยินเสียงหนูยวงไหมพี่น้อง ได้ยิน
ไม่หยัง
หนูยวงมัน หนูยวงมันจะเป็นหนูที่มันมีกลิ่นเป็นปากแหลมๆ
หนูปากแหลมแหลม
อยู่ข้างเต็นท์ผมก็เลยไปส่องหา ส่องหาคราวหนึ่งก็เลยอั่น ก็เลยลุกออกมาทางนอกมานั่งเล่น นั่งเล่นคราวหนึ่งก็เลยรีดผ้ารีดเสื้อตัวนี้แล้วก็อาบน้ำนะครับผม
โอ้ยเพิ่นใส่เสื้อคู่อะ
แล้วก็บินโดรนเล่น เอาโดรนมาบินเล่นบัดนี้ ท่าเพิ่นนี่ทักไป เอ้า คือบ่ตอบวะ ก็เลยอั่น ท่าพักหนึ่งก็เลยทักไปอีก ตื่นตื่นตื่น เพิ่นก็เลยจั่งตอบ สงสัยตื่นพอดีตอนนั้น เพิ่นก็เลยไปอาบน้ำ
มั่วข้อประตูเว้ย
เอาจักแหล้ว ว่าแม่นบ่ได้นอนต่อเว้ย ทางนี้นั่งเล่นชงโอวัล
เราต้องไปข้างล่างได้บ่นี่
ชงไมโลกินเฉยล่ะเนาะ
เราต้องไปหาในอยู่บ่
บ่รู้อะ น่าจะลงไปได้ ลงไปได้ได้อยู่มั้ง ไปย่างไปทางนั้นไปแบบ
ไปกด จะพาทุกคนลงไปข้างล่างนะคะ ว่ามองหันสวยมากเลยอ่ะ ที่มันเป็นไอ้เป็นที่เป็นเกียร์เป็นคล้ายๆบ้าน เดี๋ยวลงไปแบบงามเลย
ดีนะเราเปลี่ยน
มันสูงแท้อะ
ทางลงดีดีก็มีไม่พากันลง
มันสูงยังวะ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้พูดไม่ต้องลงทางพู้น ไปย่างมาทางนี้ออกมาทางนี้
โอ้ย
ทางลงมันมีอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเราเดินมาตรงนี้ทำไม
มันสูงมากเลย
ลงทางนี้ก็ได้นี่ทางนี้
ลงไหนมันเป็นแปลงดอกไม้เพิ่น
บ่ก็โดดทางมัน
ได้ละ อู้ทางที่ดีมีบ่ยาง
ทางที่ดีคือทางลาดยาง
อืม
นี่โดดโดดลง
คือว่าไง
เพิ่นสิจับแขนเนาะจับแขนแล้ว
ว่าคือว่า
นี่
โอกาสว่า
นั่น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 
บ่สงสารเราติเราสิลงจั่งใดมานี่
มา เฮ้บนี่เราถ่ายเองเลยนะทุกคนทำแต่กล่องยางมากอะ
ตามกล้องถ่ายรูปมาเนี่ย
สวยมากเลยวิวข้างหลังครับ
ถ้ามีคนนอน
ไปส่งเสียงดังนะพี่น้องเผื่อมีคนนอนนะครับผม นี่นั่งใช่ไหม รู้ว่าไง
สวยมากเลยนะคะ
เอากล่องโทรศัพท์ถ่ายกันเลยไหมเอาเจ้าเอากล่องไหนถ่าย มาคุณหญิงเชิญนั่งครับ
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารนะคะ มากินข้าว เรามากินข้าวนะ ตอนแรกวันพามากินหยัง
มันเป็นอีกร้านหนึ่งไงที่อยู่ร้านนี้ร้านไม่เปิดเนี่ยร้านยังไม่เปิดนะครับ
จะมองว่าอันนี้แซ่บมากเลย
อันนี้มีเมนูอะไรบ้างนำเสนอหน่อยให้แม่แม่พีเคดูหน่อยมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่ามันมีอะไร
เอาไม่รู้ตรงไหน
เพราะว่าบ่กินไง
เอาอันนี้ลาบเนื้อสุก
อร่อยนะ ลองชิมดูไหม
เดือดเลย
พอละ บ๊ายบายเปล่า ไอ้กินเลยสิไปก่อนเขา
ไม่หรอกสั่งใหม่ก็ได้
แต่ว่าอันนี้แซ่บอยู่ตำบักหุ่งแซ่บอยู่
<laughs>
ตอนนี้เรารอราดหน้านะทุกคน
มาแล้ว
ว่าสั่งราดหน้า
คำมาปมเนี่ยตุ๋ยคำใหญ่ๆ
หมอกินข้าวยังไงไหน
เอางานนะบอกเขากินเขาเขากินยังไง
เออ
กินเอากินกินข้ามพอดีพอดีเลย มาแล้วร้านนี้
ได้แล้วราดหน้า
ร้านหน้ามาแล้ว
นี่จ้ะ
เครื่องปรุงอยู่ทั้งโต๊ะ
เติมพลังก่อนที่จะ เที่ยวต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับผมก็
ไปแล้ว
จะไปตั้งหลักที่ที่พักก่อนนะครับผมแล้วค่อย search หาอ่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจุดชมวิวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ค่อยเดินทางไปเพราะว่าการมาเที่ยวภูเขาสำหรับผมคือการตื่นแต่เช้ามาชมบรรยากาศตอนเที่ยงก็พักผ่อนแล้วก็อาจจะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผมช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ
เหมือนบอกให้เราว่าเราตื่นสายนี่
ไม่จริงๆ
<laughs>
ไม่บายมาเที่ยวภูเขามันต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศกับยามแลงแต่ว่ายามเที่ยงยามบ่ายนี่นอนนอนพักผ่อน
มันร้อนไหม ร้อนมาก เมื่อตายไปกินเขาวะนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ำราดหน้านี่ไง
เอ๊ะไม่แผลอยู่เหรอ
กิน กินแปลกเว้ย
นี่ซิมแบบซิมแบบใหม่เนาะบ่จักดอก
ก็ขอจำหน้ามันหลับนะโอ้แบบได้เย็ก
ไม่ชิมเฉยๆมาสิป้อนมามันกินได้เหมือนกัน
เออ ไม่เอา
เอา ชิมเบิ่ง
ไม่ no no
มาจะป้อนมามามาแล้ววันนี้แหละป้อนน้องเคมาเขียนมา
อ่ำ
นี่ก็กินเหรอ
อืม
นี่ก็
แล้วมันเป็นยังไงเว้ยกินกับเขาวนะ
มันไม่เป็นไรมันก็เหมือนเราชิมธรรมดา
ไม่ได้จางให้
ไม่จางเนี่ยบ่ปรุงยังแซ่บเลย
ต้องชิมดู
หาลองชิมก่อนค่อยปรุงไปปิดคลิปก่อนเฮา
หือ
ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายนี้
<laughs> มีแต่ตีว่า
ถ่ายหยังแหน่ล่ะมื้อนี้
บ่รู้เดี๋ยวขอคือก่อน
บ่อันนี้แม่ถ่ายหยังแหน่แล้วแหม
อันนี้ก็ถ่ายตอนมื้อเช้าไง
บ่นึกว่าถ่ายมาแต่ผู้เดียวนึกว่าร้อยถ่ายแต่มื้อเช้าแล้ว
ไปถ่ายมื้อเช้าเดี๋ยวเราไปไง
บ่นึกว่าถ่ายตั้งแต่อยู่ห้องนะ
ถ่ายไหม บ่งั้นก็ไปจะไปถ่ายเฮียนั่งถ่ายผู้เดียว
บัดสิว่าหลุดมือนะแตกโป๊ะเลยนะสิ
สี่ห้านะโอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็พาไปชมบรรยากาศตอนเช้านะคะบ่สาวเราสวยเติบแล้วล่ะเพราะว่าอยากน้ำหนูผู้เดียว
มันได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ไอโดนแล้ว
สี่
เพราะว่าเราถ่ายตั้งแต่นู้
ให้มันได้สิบนาทีมันค่อยได้อันนั้นเยอะ
นตั้งแต่ตอนคืน เอาว่าต้องโดนซะนะ
นั่นแสดงว่าบ่ฮอดเดะนี่
มันหอดอยู่หอดแล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่แต่เห็นว่าได้สี่นาทีผลไกลแล้ว
บ่แม่นหยังดอก บ่แม่นหยังดอกย้านอั่นย้านเพิ่นได้เงินบ่หลายเอาอีหลีเดะ
อร่อยเฉย
เอาอีหลี
เอ้า เอ้ยเรื่องแนมน่ะ
เอ้า บ่ให้แนมหน้าสิให้เราแนมไส
ว่าไอ้เนี่ยแบบสายตาแบบจั่งใดบ่รู้
แนมนำเขาอะ
อะเนี่ย
กับข้าวแซ่บบ่ อืม เนี่ย คันเราแนมหน้าก็ว่าก็ท้วงเราว่าเราแนมหน้า
บ่ว่าอันเนี้ยน่ะแบบสายตาแบบจั่งใดบ่รู้อะ
นั่นก็คิดหลายเอง เพิ่นคิดหลายเอง อือ อย่าคิดหลายเดะล่ะ ไปหาคิดหลาย เราแนมหน้าว่าเรามีพิรุธ ว่าเราส่ง
บ่แม่นว่านะบ่แม่นว่ามีพิรุธแบบแนมหน้าแบบเราบ่กล้าแนมอะบอกบ่ถูก
นั่นเห็นบ่ บ่ บ่ต้องบอกเหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่กล้าแนม
<laughs> บ่รู้
ต้องมีเหตุผล
อันนี้แบบสายตาจั่งใดบ่รู้แล้วก็ยิ้มแหม
เอ้า มันเป็นการแบบมองด้วยความห่วงใยด้วยความแบบที่เราแบบ
นั่นล่ะ
อันนี้ไหม โอ้ ปวดหัว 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 ปวดหัวแล้ว กินข้าวกันแล้ว
โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันครับผม บ๊ายบาย